นับตั้งแต่ วินาทีนี้เป็นต้นไป ลูกน้อมรับ เป็นผู้ที่ตื่นรู้ ผู้ที่มีสติ เกิดปัญญา บารมี ล้นเหลือเฟือมหาศาล ลูกน้อมรับชีวิต ที่มีความปิติสุข มั่งคั่ง ร่ำรวย ล้นลึกสุดใจ เต็มไปด้วยมหาอภิโภคทรัพย์ มหาอริยทรัพย์อย่างสมบูรณ์ บริบูรณ์ คน ที่พบตนเอง ว่าสร้าง ตนเองได้สำเร็จ เป็นสิ่งที่ล้ำค่าสติปัญญา ทานบารมีเป็นเลิศเหนือสิ่งอื่นใด หัวใจตนเอง ยิ่งทำสิ่ง ใดทำอะไรที่ด้วยตนเอง ที่มีพลังคมกริบ สร้างตัวเองได้นั่นแหละ ชนะทุกๆประการครอบจักรวาล ยิ่งยืนหยัดยืนยัน ภาคเพียรด้วยลำแข้งตนเอง นั่นคือบทพิสูจน์รักแท้สุดหัวใจ ว่าคนที่รักแท้ ในยามที่เรา ไม่มีอะไร เลยนี่แหละ คือคนที่เสียสละมอบให้เรา มอบความสำเร็จให้เราได้รับอย่างแท้จริงแน่นอน รักที่แท้จริง คือการมอบใจ มอบหัวใจ ล้วนๆในเวลาที่เราไม่เหลือใครสักคนในโลกนี้ แต่คนที่มอบทุกอย่างให้กับเรา เป็นผู้มอบให้สุดแรงเกิดเฮือกสุดท้ายอย่างแท้จริง ยิ่งทำจริง ยิ่งคมกริบแม่นยำ ยิ่งกัดไม่ปล่อย ยิ่งถึงฝั่งฝัน ยิ่งตรงเป้าหมายแบบจับวาง ยิ่งทำให้ได้สุดแรงเกิด ยิ่งได้รับอย่างไร้ขีดจำกัด ผู้นำทำจริง สำเร็จจริงแท้แน่นอน ยิ่งได้รับไวกว่าแสง ดั่งพลิกฝ่ามือ จิตเกิดคมกริบมหัศจรรย์ จิตเหนือกาลเวลา จิตเหนืออารมณ์ ในทุกๆสรรพสิ่งถูกใจ หรือผิดใจ อยู่ที่มุมมองความคิด แตกต่างด้วยกันทั้งนั้น วางให้ถูกทาง เมื่อจิตอิสรภาพ มีแต่ส่วนรวมเท่านั้น ที่คิดพูดลงมือทำให้สุดแรงเกิด ได้แท้จริงแน่นอน พิชิตจิตใจตนเองล้วนๆเท่านั้น จิตใจชนะทุกๆยุทธศาสตร์ นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ลูกน้อมรับเลือกเป็นผู้ที่ตื่นรู้ ผู้ที่มีสติปัญญาบารมีล้นเหลือเฟือมหาศาล ลูกน้อมรับชีวิตที่มีความสุข มั่งคั่ง ร่ำรวย ล้นลึกสุดใจ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วย มหาอภิโภคทรัพย์ น้อมรับขุมคลัง พลังความทรงจำดีๆ อยู่ในความทรงจำมิอาจลืมเลือน ไว้ที่ดีที่สุดลึกสุดใจ หัวใจแก่งดังหินผา หัวใจรักแท้ ดังอัญมณีรัตนชาติ รักแท้มีจิตเป็นผู้ให้อย่างสุดแรงเกิดสุดหัวใจ แผ่ขยายในสากลจักรวาลข้ามภพข้ามชาติ สาธุ สาธุ สาธุ